งานประกาศผลรางวัลของ Nine Entertain Award นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเมื่อวานนะครับ มีดาราศิลปินนะครับ ไปร่วมงานกันเพียบเลยครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับงานประกาศรางวัล Nine Entertain Award 2014 ของคนบันเทิงเมื่อวานนี้ครับโดยทางเมื่อวานนี้นะครับว่าคนบันเทิงจากหลากหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ เพลง ละครนะครับผมก็ได้ตบเท้าเดินพรมม่วงกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นนะครับคุณโยยศวดี คุณโดมนะครับควงคู่มากับสาวสวยอย่างเมทัลครับ เฟย์ฟางแก้ว ไอซ์อภิสดาครับ คราวเดียครับผมแองจี้เฮสติงตั๊กนภัสกร รวมถึงคุณป๊อกปิยธิดาครับ คุณปุ๊กลุกนะครับ รวมถึงคุณนุ่นวรนุชแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยครับผมคือครอบครัวฉัตรบริรักษ์ครับ รวมถึงนะครับเราก็ยังมีศิลปินจากชายคาบ้าน True AF เนี่ยแล้วก็ศิลปินอื่นๆ รวมถึงดาราอื่นๆเนี่ยอีกมากมายเลยแหละครับ
힘들다면 하하하 모두 함께 하하하 웃어봐요 그래 그래 더 크게요 하하하하하하 오늘 하루도 역시 만만치 않았죠. 들썩들썩 세상이 시끄러워도 고민만 하고 있으면 될 일도 없죠. 자 뚝뚝 털고 일어나 저 문을 열면 1, 2, 1, 2, 3, 4. 하늘빛 무대 위에 주인공 그건 바로 우리야 그대야.
และภายในงานครับศิลปินจากบ้าน 2AF ยังได้ขึ้นโชว์บนเวทีอีกด้วยครับ
และในระหว่างช่วงประกาศรางวัลนะครับผมก็มีเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น เมื่อนางแบบแล้วก็พิธีกรชื่อดังนะครับคุณเก๋ชลดาได้ล้มบนเวทีทำให้นะครับสาวโยยศวดีต้องพยุงขึ้น ก่อนที่ทั้งคู่นะครับจะมาร่วมกันประกาศรางวัลครับ
ต้องบอกว่าตื่นเต้นตัวจริงแล้วนะตอน
อันนี้ไม่ได้เตรียมจริงๆไม่ได้เอาซีนกันเลยคิดว่าเอ๊ะำลังคิดว่าเอ๊ะแบบไม่ได้ซีนแต่เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมจริง
การซ้อมเหรอก ของจริงได้ซีนไปเต็มๆเลย
โดยปีนี้ครับนักร้องเสียงคุณภาพปานธนพรได้รับรางวัลบันเทิงเทิดธรรมมาริโอเมาเลอร์คว้ารางวัลนักแสดงชายแห่งปีป๊อกเปียธิดาคว้านักแสดงหญิงแห่งปีตั้งวงคว้ารางวัลภาพยนตร์แห่งปีคุณชายรัชชานนท์รางวัลละครโทรทัศน์แห่งปีและรางวัลขวัญใจมหาชนได้แก่เจมส์จิรายุซึ่งรางวัลสุดท้ายนี้นะครับเรียกว่าเจมส์จิเนี่ยโค่นแชมป์เก่าอย่างบี้สุกฤษฎิ์ที่คว้ารางวัลนี้มาติดต่อกันอย่าง 5 ปีได้ไปเลยครับ
โอ้โหผมเป็นเกียรติครับเพราะว่าพี่บี้เป็นไอดอลผมครับเพราะว่าผมชอบเขาโชว์บนเวทีชอบเขาเล่นละครชอบเขาร้องเพลงคือทุกอย่างที่เขาแสดงบนเวทีมันดูแบบมันมีพลังแล้วก็มันเท่มากครับขอความอนุเคราะห์ครับก็อยากให้ช่วยสนับสนุนผมด้วยเพราะผมก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
เป็นรางวัลที่เป็นพระเมตตาจากสมเด็จพระเทพนะคะซึ่ง Nine Entertain เป็นคนจัดก็ต้องขอบคุณ Nine Entertain มากๆนะคะที่ให้เกียรติขอบคุณคณะกรรมการ ที่ไว้ใจให้เราถือรางวัลนี้เนาะเราทำงานมากมายมาทั้งชีวิตแล้วค่ะเราให้ตัวเองมามากแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับพี่รู้สึกว่าเสียงที่เรามีเหลือจากเนี้ยเราอยากให้ศาสนา เราอยากให้สิ่งที่เราได้ความรู้มาเราอยากตอบแทนในสิ่งที่ทำให้เรามีภูมิจิตภูมิใจที่เป็นผู้เป็นคนให้สมกับชื่อว่ามนุษย์ที่แปลว่าผู้มีใจสูง
True Insight นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งพี่ปานธนพรนะครับรวมถึงหนุ่มเจมส์จิรายุรวมทั้งศิลปินดาราท่านอื่นๆนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยครับ ก็เรียกได้ว่านะครับงาน Nine Entertain Award เนี่ยเป็นงานที่จัดแบบยิ่งใหญ่ทุกปีเลยนะครับแล้วก็จะมีดาราศิลปินเนี่ยรวมถึงงานประกาศรางวัลนะครับจะมีมากมายแล้วศิลปินเนี่ยก็ตามไปในงานนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเพียบเลยรวมถึงเมื่อวานผมเห็นแฟนคลับหลายคนนะครับแบบ
ครับ
<laughs> เยอะมากๆโดยเฉพาะคุณบอยปกรณ์คุณรู้ไหมครับว่าแฟนคลับคนนี้ตามเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นขโยงเลยอะ
เรียกว่าขนกันไปให้กำลังใจคุณบอยเลยทีเดียวนะฮะแล้ววันนี้ได้ข่าวมีข่าวหนึ่งนะฮะว่าที่คุณเจมส์จีเนี่ยโค่นแชมป์คุณบี้สุกฤษฎิ์นี่แฟนคลับเขานี่ก็บัฟกันเองพอสมควรเหมือนกัน
โอ้โห เยอะมาก ครับ ครับผม อ๋อเหรอ งั้นก็ <laughs> ปล่อยแฟนคลับเขาบัฟกันไปแล้วกันอย่าทะเลาะกันดีกว่า
ใช่ฮะยังไงก็แบ่งๆรางวัลกันไปนะฮะ
ใช่นะครับเพราะพี่บี้ก็ได้มาถึง5ปีติดต่อกันแล้วเนาะ
ครับผม